เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง คุณนักวาดครับช่วยเปิดรับ commission หน่อยโดยคุณนักเขียน Chaleeisis ตอนที่ 30 นะครับ ตอนที่แล้วบอกว่ายังไง ตอนนี้เป็นวันวาเลนไทน์ถูกไหม เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า NC ครับ คุณนะผูกโบนะ NC อยู่แล้ว ตัดจ้า <laughs> อย่าลืมไปงานเอาเองนะทุกคนนะ โอเค ขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้คุณชันได้เปิด pre-order นิยายเรื่องนี้อยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักไปสอบถามกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปอุดหนุนกันได้เลยจ้า เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนคุณนะผูกโบ ผมไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความกล้า แต่หวังว่าพราวจะชอบในสิ่งที่ผมทำ มองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ยังไม่ได้สวมเสื้อผ้าแต่มีชุดที่ตั้งใจจะใส่อยู่แล้ว ความจริงก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนัก ผมเลือกเสื้อยืดตัวสีขาวธรรมดา กับกางเกงนอนขาสั้น สิ่งที่ต่างไปจากทุกครั้งคงเป็นของที่วางอยู่ด้านข้าง เมื่อวานหลังจากเสร็จธุระก็เลยไปเดินซื้อของกับเจลต่อนิดหน่อย และสิ่งที่ผมได้มาก็คือ ชั้นในสีขาว ไม่สิ เรียกว่าชั้นในลายลูกไม้สีขาวต่างหาก เป็นกางเกงชั้นในของผู้หญิงครับ แน่นอนว่ามันคงดูน่าอายไม่หยอกเมื่อสวมใส่ แต่พอนึกภาพพราวทำตาโตแล้วแก้มแดงก่ำมันก็คุ้มที่จะทนแบกรับความอายนั่นไว้ นอกจากชั้นในลูกไม้แล้วยังมีริบบิ้นสีขาวที่ผมเตรียมเอาไว้เพื่อจับตัวเองผูกโบ ตอนนี้เกือบทุ่มหนึ่งแล้ว วันทั้งวันของเราวันนี้เรียบง่ายเหมือนทุกที ไม่ได้ทำอะไรมากนักนอกจากนอนดูซีรีส์ด้วยกันเพื่อฆ่าเวลา รอให้ถึงตอนนี้นี่ละ ผมหยิบกางเกงชั้นในมาสวม ด้วยความที่มันเป็นของผู้หญิงจึงทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร คิดว่าคงไม่ได้ใส่มานานนักหรอก สุดท้ายแล้วพราวก็ต้องถอดออกไปอยู่ดี ผมหยิบเสื้อผ้ามาสวม ก่อนจบด้วยริบบิ้นสีขาวที่นำมาผูกไว้รอบคออย่างหลวมๆ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ของขวัญวันวาเลนไทน์ของเจ้าเด็ก หลังจากจัดการตัวเองเสร็จ ผมจึงเดินออกไปหาคนที่รออยู่ด้านนอก พราว ร่างสูงที่กำลังจัดโต๊ะอยู่หันมามองผมทันที นี่แฟนผมเหรอครับเนี่ย คิดว่าใช่ไหมล่ะ ต้องพิสูจน์สักหน่อยแล้ว เจ้าตัวเดินเข้ามาใกล้ก่อนร่างเอวผมเข้าไปชิด ตัวหอมแบบนี้ แฟนผมจริงๆด้วย ไม่พูดเปล่าแต่เขาก็จูบที่ขมับเบาๆ จัดโต๊ะทำอะไรนะ เค้กที่อบไงครับ พราวพาผมเดินมาที่โต๊ะกินข้าว ซึ่งถูกจัดด้วยขนมเค้กและช่อดอกไม้ เค้กเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ ลองชิมดู ระหว่างเค้กกับคนทำ อันไหนจะอร่อยกว่ากัน คนทำ ผมหลุดขำทันทีเมื่อเขาเอ่ยออกมาแบบนั้น มั่นใจจังนะ ใช้นิ้วป้ายครีมขึ้นมาก่อนจะแลบลิ้นเลียช้าๆ เดี๋ยวคุณน้าก็รู้ อีกฝ่ายหยิบช่อดอกกุหลาบสีแดงส่งให้ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ปีแรกของเรานะครับ ขอบคุณนะพราว ยิ้มหวานให้ก่อนยื่นหน้าเข้าไปหอมแก้มเขา มือหยิบการ์ดใบเล็กที่ติดอยู่ข้างในมาดูด้วย ข้อความสั้นๆ แต่ทำให้ผมยิ้มได้จนแก้มปริพราวเขียนเอาไว้ว่า ด้วยรัก และจะวาดรูปให้ไปตลอดทั้งชีวิต ดูทำเข้าสิ แบบนี้จะไม่ให้หลงได้ยังไง ในการ์ดไม่ได้มีเพียงแค่ตัวอักษร เขาวาดรูปตัวละครไว้ด้วย มันบ่งบอกชัดเจนว่าเป็นเราสองคน น่ารักชะมัด นอกจากเด็กนี่จะเป็นคนคลั่งรัก ติด skinship take care ดี แต่เขายังโรแมนติกด้วยสินะ เก่งนักละเรื่องทำให้เสียอาการ ผมชอบจัง หันหน้าไปประจันกับร่างสูงก่อนยกมือโอบรอบคอเขาเอาไว้ จริงเหรอที่ว่าจะวาดรูปให้พี่ตลอดทั้งชีวิตนะ พูดแล้วคืนคำไม่ได้หรอกนะ ไม่คิดจะคืนคำหรอกครับ พูดความจริงทั้งนั้น เจ้าตัวยิ้มหวานให้ คุณนะชอบไหม ชอบสิ วาเลนไทน์ที่มีคนอบเค้กให้ แถมยังมีดอกไม้ช่อโตอีก ความจริงมีมากกว่านั้น จริงเหรอ ไหนล่ะ ผมจะให้หลังจากได้ของขวัญของตัวเองก่อน ปลายนิ้วเกี่ยวที่ริบบิ้นสีขาว ของแบบนี้มันต้องแลกกันนะครับ ผมเลื่อนหน้าเข้าไปใกล้กดจมูกลงบนแก้มเขาเบาๆ ก่อนหันหลังให้ แต่พี่อยากกินเค้กก่อน ไหนๆพราวก็ทำ งั้นก็กินไปครับ มือเรียวของเจ้าเด็กลูบไล้ช่วงสะโพก สัมผัสได้ถึงของแข็งด้านหลัง ลมหายใจร้อนรินรดอยู่ข้างหู มือเอื้อมไปหยิบช้อนก่อนปล่อยให้คนที่อยู่ด้านหลังได้ทำตามอำเภอใจ ผมตักเค้กช็อกโกแลตขึ้นมาแล้วป้อนใส่ปากตัวเอง โก่งสะโพกเพื่อดันเอวอีกฝ่ายที่บดเบียดเข้ามา พราวสอดมือเข้าไปในสาบเสื้อ ปลายนิ้วซุกซนลูบไล้ไปทั่ว ผมเผลอกัดช้อนเพื่อกลั้นเสียงน่าอาย เสียงหัวเราะดังออกมาจากคนเป็นน้องเหมือนชอบใจที่ทำให้ผมเป็นแบบนี้ มันน่านักนะ ผมตักเค้กก่อนจ่อไปทางปากพราว อ้าปากเร็ว อยากกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่เค้กนะครับ ว่าแล้วเขาก็งับที่ไหล่เหมือนหมั่นเคี้ยวก่อนจะจับผมหันหน้าเข้าหา เค้กอร่อยไหมครับ อร่อย เนี่ย เค้กยังอร่อยขนาดนี้ แล้วคนทำจะอร่อยขนาดไหนนะ คุณก็ลองกินดูสิ พี่ยังอยากกินเค้กอยู่อะดิ ร่างสูงตรงหน้าผละออกไปเพื่อถอดเสื้อของตัวเองออก เขาเลื่อนปลายนิ้วทั้งสามไปป้ายครีมบนหน้าเค้กมาไล้บนเนื้อผิวของตัวเอง ไล่ตั้งแต่ต้นคอลงมาจนถึงหน้าอกและจบที่กล้ามหน้าท้องเหนือรอยสักตรงขอบกางเกง สายตาท้าทายถูกส่งมาให้ ผมวางช้อนและขยับเข้าไปใกล้ แลบลิ้นเลียครีมที่เลอะอยู่บนตัวอีกฝ่าย รสหวานปนขมของครีมช็อกโกแลตนี่มันดีจริงๆ ยิ่งอยู่บนตัวพราวแล้วก็ยิ่งดี ผมไล่ลิ้นเลียปาดเนื้อครีมเข้าปากจนสะอาดเอี่ยม มือเรียวขยุ้มเข้าที่เรือนผมพลางกดไหล่ให้ย่อตัวลงไป เพื่อไปจัดการกับคราบครีมที่อยู่ต่ำลงไป เสียงหายใจแรงๆของพราวทำให้รู้ได้เลยว่าเขาต้องอดทนกับมันมากแค่ไหน เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ เพราะเจ้าตัวเลือกให้ผมทำแบบนี้เอง ถึงใช้เวลาไม่นานสำหรับการจัดการครีมช็อกโกแลตที่เลอะเทอะ แต่เชื่อเธอว่าเผาๆ3 ขวบอาจยืนแทบไม่อยู่ แค่ผมป้วนเปี้ยนแถวขอบกางเกง กล้ามท้องก็เกร็งไปหมด เป็นไงบ้างครับ อร่อยสาแก่ใจหรือยัง อร่อย แต่ยังไม่สาแก่ใจ ได้ยินแบบนี้แล้วใจเต้นเลยครับ ได้เตรียมยาดมมาหรือเปล่าล่ะ เตรียมเอาไว้ให้คุณน้าหลายโหลอยู่ครับ ใช่หรือเปล่า พี่หรือพลาวกันแน่ที่ต้องใช้น่ะ ผมชอบจริงๆนะครับ คนปากเก่งเนี่ย ไม่ใช่แค่ปากเก่ง แต่ใช้ปากก็เก่ง เหมือนพลาวไง ช้อนตามองใบหน้าคมของเจ้าเด็กที่เลียริมฝีปากตัวเอง ดูดีชะมัด เขาจะรู้ไหมว่ากำลังมองผมด้วยสายตาแบบไหนอยู่ แล้วก็ตัดฉากทั้งคู่ฟัดกันโนเนีย เป็นยังไงบ้างครับ พราวเอนตัวมาจูบที่ขมับก่อนจะขยับไปนอนด้านข้าง สาแก่ใจหรือยัง ผมหันมองใบหน้าของคนเป็นน้องที่ดูสดใสขึ้นมา พราวมากกว่าที่สาแก่ใจ แกล้งพี่ซะขนาดนั้น ก็พี่น้าทำให้พราวหมั่นเคี้ยวเอง เขาเลื่อนเข้ามาคลอเคลีย ถ้ารู้สึกว่ายอมไม่ได้ก็เอาคืนสิครับ ท้าพี่เหรอ ผมชันตัวขึ้นนั่งก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำที่อยู่ข้างหัวเตียงมาดื่ม พราวนอนมองกันตาแป๋วอยู่อย่างนั้น ความจริงเขาเองก็น่าหมั่นเคี้ยวไม่ได้น้อยไปกว่าผมนักหรอกนะ อีกอย่างพอโดนท้าทายอะไรแบบนี้แล้ว ก็ไม่อยากยอมด้วยสิ พอคิดได้แบบนั้นผมจึงวางขวดน้ำและขยับขึ้นไปนั่งคร่อมอยู่บนตัวร่างสูง มือเรียวยกขึ้นเสยผมตัวเองที่ปรกหน้าอยู่ เขาดูตื่นเต้นที่เห็นผมอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่เหนือเจ้านั่นที่ยังคงสงบเสงี่ยมเพราะเพิ่งโดนรีดพิษ แต่เดี๋ยวมันได้ชูคออีกรอบแน่ๆทำอะไรนะครับ และพราวคิดว่าพี่ทำอะไร ก้มหน้าลงไปใกล้ อะไรกัน อย่าบอกนะว่า แค่ครั้งเดียวมันมากพอสำหรับเผาๆมันไม่พออยู่แล้ว งั้นพี่น้าสานฝันให้หน่อยนะครับ นี่จะนอนเป็นเผาๆเด็กดีให้เอง <laughs> ได้สิ บันทึกพิเศษพลาว ของขวัญวาเลนไทน์ปีนี้ดีชะมัด ผมชอบที่สุดเลย แล้วก็ตัดฉากทั้งคู่ฟัดกันโนเนอีกรอบครับ <laughs> คนคนนี้เป็นของผมอย่างสมบูรณ์แล้ว พราว ว่าไงครับ ดีไหม ผมลูบหัวคนที่ตัวอ่อนเปลี้ยเบาๆ ดีที่สุดครับ และพี่น้าล่ะครับ ชอบไหม มันดีใช่ไหมการที่เราทำแบบนี้ พี่ชอบ มันดีมากเลย เจ้าตัวยิ้มให้พลางจิ้มที่อกผมจึกๆ ไหนล่ะ ของขวัญอีกชิ้นของพี่ ขยับออกหน่อยสิครับ เดี๋ยวไปหยิบมาให้ หลีตามองเขาก่อนที่จะขยำซาลาเปาข้างล่างเพื่อแกล้ง แต่ถ้าพี่น้าไม่ขยับออก เราจะพาพี่น้าไปด้วยทั้งอย่างนี้เลย หรืออยากให้ทำแบบนั้นครับ พักบ้างเถอะ คนพี่ยอมขยับตัวออก ส่วนผมก็ลุกจากเตียงก่อนไปเปิดตู้เสื้อผ้าเพื่อหยิบกล่องใบเล็กๆใบหนึ่งแล้วนำมันมายื่นให้เขา ของขวัญวันวาเลนไทน์อีกชิ้นที่ผมคิดว่าเขาน่าจะชอบ มันเป็นของขวัญทั่วไปสำหรับคนเป็นคู่รัก ไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากนัก เพราะตอนนี้ผมยังเป็นแค่เผาๆต๊อกต่อย ไว้ในอนาคตที่พึ่งพาตัวเองได้และเป็นที่พึ่งให้คุณน้าได้อย่างเต็มที่ ผมจะให้อีกฝ่ายมากกว่านี้แน่นอน ขอให้คนพี่รออีกนิดนึงเถอะ พราวซื้อแหวนให้พี่เลยเหรอ ใบหน้าหวานยิ้มจนตาหยี แหวนคู่ด้วย ผมนั่งลงข้างๆก่อนหยิบมันออกมาจากกล่อง ชอบไหมครับ อาจจะไม่ได้มีมูลค่ามากเท่าไหร่ แต่พราวตั้งใจซื้อมันให้พี่น้าจริงๆนะ แค่นี้ก็มีค่ามากแล้วสำหรับพี่ ไม่ว่าจะเป็นอะไร แค่พราวให้มามันก็มากพอ เขาเอ่ยบอกพร้อมกับยื่นมือมาทางผม อันนี้ นับว่าซ้อมไว้ก่อนไหม แกล้งซ้อมไว้ครับ ผมสวมแหวนให้คุณน้าที่นิ้วนางก่อนยกขึ้นจูบเบาๆ ถึงของจริงเมื่อไหร่จะได้ไม่ตื่นเต้นมาก ยังไงก็ตื่นเต้นอยู่ดี เขาหยิบแหวนมาสวมให้ผมบ้าง จองแล้วนะ นอกจากพี่ อย่าได้ไปหลงใครเชียว เด็ดขนาดนี้พอมันจะไปไหนรอด ใช่ไหมล่ะ ใครจะสู้พี่ได้ เจ้าตัวพูดพลางหัวเราะ พอเป็นแบบนั้นผมจึงดึงเข้ามากอดเอาไว้ กอดด้วยความรู้สึกหวงแหนอย่างถึงที่สุด เป้าหมายในชีวิตชัดเจนมากขึ้นเมื่อได้เจอคนคนนี้และยิ่งชัดมากขึ้น เมื่อได้ตกลงปลงใจกับเขา ผมจริงจังในความรักของตัวเองเสมอ และคิดว่าคุณน้าเองก็คงเป็นแบบนั้น เรามีเรื่องที่ต้องทำร่วมกันหลายอย่างหลังจากนี้ผ่านวันวาเลนไทน์ ความสัมพันธ์ของเราก็พัฒนาขึ้นไปอีก มันลึกซึ้งและทำให้มีความสุข ผมจะประคับประคองคำว่าเราไปเรื่อยๆ ค่อยๆผ่านแต่ละวันไปอย่างไม่รีบร้อน อนาคตนะช่วยกันสร้างไปทีละนิดก็ได้ ลืมเลยว่ามีเรื่องสำคัญต้องบอก คุณน้าเงยหน้าขึ้นมามองกัน ไม่บอกไม่ได้ด้วย เรื่องอะไรครับ พี่รักพราว ตึกตัก หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าตอนทำเรื่องอย่างว่าอีกนะ พราวก็รักพี่นะครับ ผมกอดคนพี่ไว้แน่น รักมากเลย รู้แล้วว่ารักมาก แต่นี่มันจะเกินไปไหม ไม่พูดเปล่าแต่เขาจับหมับเข้าที่ส่วนที่คิดว่ามันเกินไป ช่วยไม่ได้ไหมล่ะ เผาที่คลั่งรักก็ต้องเลือดร้อนคึกคะนองเป็นธรรมดานะยิ่งแฟนบอกรักแล้วด้วยจะทนได้ยังไง พี่นายิ่งจับมันก็ยิ่งตุ้มสิครับ ไม่ต้องพูดเลย เด็กลามก ไหน ปากไหนที่ว่าพราวลามก ผมถมตูใส่อีกฝ่ายแล้วกักเข้าไว้ใต้ร่าง ต้องโดนลงโทษ พราวอย่าแกล้งพี่ น่าแกล้งแบบนี้ใครจะปล่อยไปกันเล่า ปากบนพูด แต่ปากล่างต้องรับผิดชอบนะครับ พราวจบบันทึกพิเศษพราว เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ <laughs> 30 นะครับ โอ้โห บอกเลยว่า NC จุกๆหนักหน่วงมาก <laughs> อย่าลืมไปอ่านกันด้วยนะทุกคน มีการพูดถึงแบบว่า บีพราว 4 56 นะ คุณน้าพูดถึงในใจนะแบบว่า นี่เองสินะ ที่มาของคำว่า บีพราว 4 56 แล้วก็ฉีกน้องถุงยาง แล้วก็ใส่ อย่าลืมไปอ่านกันด้วยนะครับ แล้วก็ในรีดอะไร เอ้ย รีดอะไรถูกละ มีภาพด้วยนะ ภาพที่เป็นแบบว่า คุณน้าใส่กางเกงยังไง แล้วก็ รอยสักของพาวกับของคุณนะนะ ใครอยากดูก็เข้าไปดูได้นะครับในรีไลน์นะ แล้วก็อะไรเนี่ย ใครไปงานหนังสือวันที่4ฉันจะนำโปสการ์ดลายนี้ไปฝาก โอ้วันที่4เหรอเนี่ย คลิปนี้เนี่ยจะไปโผล่วันที่10นะ แสดงว่า6วันที่แล้วนะ มีใครได้โปสการ์ดบ้างแสดงตัวหน่อยดิ มีใครได้บ้างเนี่ย โอเคไม่เป็นไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากไปติดตามผลงานของคุณนักเขียน Chaleeisis ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ
ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์
ช่วงสนทนา5คอมเมนต์วันนี้ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับจากน้องซัมซุงดีนะครับ เย้มาเป็นคนแรกฟังตอนปักเสื้อนักเรียนค่ะ ฮะปักเสื้อนักเรียนไปไหน แบบว่ารับจ้างปักชื่อนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไปดูคอมเมนต์ที่2จากน้อง YTPG นะครับพี่เบ้ไม่อยากไปโรงเรียนเลยอยากนอนฟังนิยายอยู่บ้านไปฟังที่โรงเรียนก็ได้ฟังตอนพักเที่ยงนะ เข้าใจไหมไปดูคอมเมนต์ที่3จากน้องแพรรี่เอสนะครับเขาจะอะไรเนี่ยเขาจะซวบซาบกันแล้วแก เขาไม่ได้ซวบซาบเดี๋ยวเขาออกเหล็กก่อนแล้วค่อยซวบซาบ ไปดูคอมเมนต์ที่4จากน้องกระต่ายนะครับเราชอบไอเราชอบที่เฮียทะเลาะกับตัวเองฟังทีไรขำทุกทีเลย จะบ้าเหรอใครจะไปทะเลาะกับตัวเองนะไม่มีหรอกนะมีแต่คนบ้านั่นแหละที่ทะเลาะกับตัวเองอะ ผมไปทำแบบนั้นเมื่อไหร่ครับไม่มีหรอกนะไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยจากน้องทวัชชัยนะสวัสดีครับเป็นเช้าที่มากับสายฝนได้ฟังนิยายที่ชอบกับภรรยาอะไรกับบรรยากาศที่เป็นใจใช่ช่วงนี้ก็ฝนตกหนักมากดูแลสุขภาพด้วยนะ ไม่อยากให้เป็นเหมือนเบ้นะครับ กว่าจะหายก็ใช้เวลาตั้ง 2-3 วันเลยนะ แต่ก็โอเคก็ดีขึ้นมาหน่อยก็ happy แล้วก็เรื่องไลฟ์สดอ่ะอยากไปไลฟ์สดเหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้จะเมื่อไหร่ดีนะอีกอย่างกลัวไปไลฟ์แล้วแบบเหงาๆอยู่คนเดียวไม่มีใครมาคุยด้วยอะไรอย่างงี้ไง โอเคช่างมันค่อยว่ากันเรื่องเนี้ยทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยววัตนาเบ้จะสุ่มมา5คอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะแป๊ว
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง ไม่ต้องกด